พูดเลย อ่ะขอแบบพี่อิงฟ้า
อิงฟ้าวะ
เดี๋ยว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 พี่อิงฟ้าจะไม่เสียงใหญ่แบบนี้ต้องคีย์หนึ่งลูกคีย์หนึ่ง
เล็กๆเล็กๆอิงฟ้าวราหะ
เล็กๆเล็กๆเออ เอ้ย มันเล็กเกินไปขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดเดียวพอโอเค
อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อีกคนหนึ่ง ที่มาแรงโอ้โหในกระแส TikTok อยากฟังแบบอุทัยธานี เออ อยากฟังแบบอุทัยธานี ดังมากเลย
อาชีชามหาสวัสดิ์ มิสแกรนด์โอ โอ ไทยธานี
ไม่ธรรมดาโจ๊ก cover ได้หมดเลย ขอดูแบบพี่หนูดีหน่อยน้องหนูดีต้องสับหน่อย ขอแบบหนูดีหน่อยเฮ้ย
แม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ โอ้ยปังมาก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้องอาน้องจองคนนี้สอนนะวันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอเค เดี๋ยวเดินมาแบบพี่กับแบบหนูดีเดินมาต้องเดินยังไงขอให้พักก่อน
แม่บอสแม่บอส
โอ้ยของบอสอีกโอ้โหเฮ้ยไม่ เอาไม้ไปด้วยโอ้โห
จะหอมแม่มันจะหอม
โอ้โห เสียงปรบมือกับบอสณวัฒน์ครับโอ้โห มึงได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่บอสให้เท่าไหร่
1,000 บาท
โอ้ เดี๋ยว เข้าใจผิดหรือเปล่า
ทำไมแม่
รางวัลแนะนำตัวเขาได้50,000
เอาไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ย บอกว่าขอใหม่ขอที่เราฟังขอเมื่อกี้ขออุทัยธานีฝั่งนี้ก่อนอุทัยธานีให้ฝั่งนี้ดูชัดๆขอชัดๆนะ
อาชีชา มหาสวัสดิ์มิสแกรนด์โอ ไทยธานี
ฝั่งนี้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  ฝั่งนี้ขออิงฟ้าฝั่งนี้ขออิงฟ้าแบบหวานๆฝั่งนี้ขออิงฟ้าแบบหวานๆ
อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เสียงปรบมือกับน้องโจ๊กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนางในช่วงต่อไปนะครับมี part เพลงเต้นสนุกๆมาให้แฟนๆนะครับได้สนุกสนานแน่นอนครับเอาล่ะครับวินาทีที่แฟนๆรอคอยเดินทางมาถึงกันแล้วครับที่จะสนุกสนานม่วนซื่นกับทีมสาวงาม